ให้มันถอยออกจากกายจากจิตถอยออกจากสรรพสิ่ง ไม่นั่นแหละ ผละออกคลายออก ไม่ใช่สรรพสิ่งในสรรพสิ่งอะไร จิตในจิตอะไรรู้ในรู้อะไรเห็นในเห็นอะไรงมทั้งนั้น มันหลงทั้งนั้น ที่เรียกว่าหลงอยู่ หลงยึด อะไร ไอ้จิตในจิตเนี่ยมันหลงอยู่กับจิตน่ะ ฝังลึกเข้าไปในจิตเลยยึดในระบบของจิตอะไรนะ ต้องแบบไม่ จะได้ผละออกจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วหรือเป็นอยู่แล้วนั่นน่ะ ไม่เรื่อยๆ ก็จะไม่คล้องไปเองไม่คาไปเอง ไม่ในของในไปเอง ไม่อะไรกับอะไรไปเอง ไม่เรื่อยๆ ไม่ต้องบอกว่าสติตัดก็ได้สมาธิตัด ฌานญาณปัญญาชนิดตัดก็ได้ ตัดเลย ไม่มันก็ตัดกันในไม่นั่นแหละเรียบร้อย ที่เรียกว่าตัดจิตตัดใจ ตัด ความรู้สึกตัดความนึกคิด แต่ไม่มันก็ตัดกันเรียบร้อยกันในไม่เลย เรียบร้อยเลย ทุกอย่างคือไม่อย่างนี้ สรรพสิ่งก็คือไม่อย่างนี้ มันก็ตัดจากสรรพสิ่งแล้ว ไม่ใช่ไปงม งมแบบเดิมๆหลงแบบเดิมๆอะไรแช่ทรง แช่ความรู้สึกทรงในความรู้สึกเหรอแช่รู้แช่เห็นทรงรู้ทรงเห็นงมแบบเดิมๆหลงแบบเดิมๆมันก็วนเวียนอยู่นั่นแหละสามเอ็ดชั้นภูมิ ทุกอย่างของจิตก็คือไม่เลย ไม่ว่ามันจะเป็นจิตชนิดไหนก็ตามดีชนิดดีชนิดไม่ดี ชนิดขาวชนิดดำ ชนิดกุศลกับอกุศลอะไรก็ไม่เลยตัดทั้งหมด เมื่อมันจะต้องตัดแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปห่วงพิจารณาเยอะไม่ต้องไปห่วงเช็คเช็คทำไม เช็คก็ต้องตัดไม่เช็คก็ต้องตัดเข้าใจก็ต้องตัดไม่เข้าใจก็ต้องตัด ต้องสละ จึงค่อยหลุด แล้วจะไปเสียเวลาอ้อมค้อมทำไมให้มันรวดเดียวฉับพลัน แต่พูดถึงจิตก็คือไม่ไปเลย ไม่กายไม่จิต ทุกอย่างก็ไม่เลยไม่นอกในก็คือไม่ตัดเลย แล้วมันจะไม่มั่ว ไม่ใช่ธาตุขันธ์แบบมั่วๆ หลงกายหลงจิต หลงชีวิตจิตวิญญาณ หลงการเป็นการอยู่ มันคือความหลงมันก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้น ถ้ายังนิยมชมชอบถ้ายังพึงพอใจที่จะต้องอย่างนั้นคอยจะอย่างนั้นอย่างนี้อยู่มันก็มันก็หลงไปเรื่อยๆมันไม่จบ หลงในสิ่งที่เอาไม่ได้หลงในสิ่งที่ยึดไม่ได้จริง เหมือนกับสุนัขที่แทะกระดูก ลิ้นได้สัมผัสรสเพียงเล็กน้อย แล้วก็คิดว่ามันจะกินได้คิดว่ามันจะอิ่มได้แต่มันก็อิ่มไม่ได้จริงกินไม่ได้จริง ได้แค่รู้สึกสัมผัสชั่วคราว ทุกอย่างก็เหมือนกัน ที่กระโจนเข้าใส่คิดว่าจะเอาได้มีได้เป็นได้มันเป็นเพียงแค่ความคิด ในโลกนี้ในสังสารวัฏนี้ไม่ในกายไม่ในจิตคิดว่าจะเอากายได้เอาจิตได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัขแทะกระดูก ความรู้สึกนึกคิด จิตอารมณ์จริตนิสัยแต่สิ่งต่างอย่างก็ปิ้นมาปิ้นไป จับไม่ได้จริงยึดไม่ได้จริง แค่รู้สึกว่าเหมือนกับมันมีอยู่มันเป็นอยู่ มันมีอยู่จริงหรือมันเป็นอยู่จริงมันแค่รู้สึกเอาแค่คิดเอา ไอ้ของชั่วคู่ชั่วคราวทั้งหลาย แม้จะปรากฏอยู่จริงมันก็จริงอยู่แค่ชั่วคราว มันก็ปิ้นไปอีก เปลี่ยนไปอีก จริงชั่วคราวมันก็ไม่ใช่ของจริงมันไม่ใช่มันไม่ใช่จริง จริงๆ ฉะนั้นทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปด้วยความหลง เมื่อมันขับเคลื่อนไปด้วยความหลงมันก็เป็นความวนเวียนของทุกข์ ทุกข์วนเวียนอยู่อย่างนั้น มันต้องแบบไม่ทุกอย่างมันต้อง ตัดทั้งใจตัดทั้งสรรพสิ่ง ออกจากวัฏฏะออกจากวังวนไม่วนด้วย ไม่กายด้วยไม่จิตด้วย กายอนิจจังจิตอนิจจัง กายชั่วคราวจิตก็เป็นสิ่งชั่วคราว ตัด ก็แบบไม่ดี จะมีจิตไม่มีจิต ก็ แบบไม่เลยไม่กายไม่จิตไป อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ ก็ไม่เลยไม่ต้องเอามาเป็นประมาณ ถ้าไม่ไม่ก็จะปวดหัวไปเรื่อยๆ หัวดำหัวด่อนอะไร หัวมีปัญหาจิตมีปัญหาไปเรื่อยๆ โรคจิตโรคอารมณ์ มันมีปัญหาทั้งนั้นแหละ ทำไมไม่มันก็ หัวมีปัญหาจิตมีปัญหาไปเรื่อยๆ กายก็ไม่เลยไม่ต้องแบบไหนกับกาย จิตก็ไม่เลย ไม่ต้องอย่างไรกับจิต นั่นแหละไม่หลงซ้อนจิตไม่ตัณหาซ้อนจิตไม่อุปทานซ้อนจิต ไม่ซ้อนกายไม่ซ้อนจิต จิตชนิดรู้จิตชนิดเห็นจิตชนิดนึกชนิดคิดชนิดปรุงแต่ง จิตชนิดความรู้สึกอารมณ์อะไร จะชนิดไหนก็ไม่ยกเว้น ไม่มันทุกชนิด ตัดทุกอย่าง ได้ยินก็แบบไม่ได้ฟังก็แบบไม่ได้เห็นก็แบบไม่ได้รับรู้ก็แบบไม่เกี่ยวข้องก็แบบไม่ เกี่ยวแบบไม่เกี่ยว สัมผัสสัมพันธ์ก็แบบไม่ สัมผัสสัมพันธ์แบบไม่ผูกพันแบบไม่ผูกมัด แบบไม่โง่แบบไม่หลง จะเกี่ยวข้องก็เกี่ยวข้องไปแบบไม่ เกี่ยวแบบไม่หลงเกี่ยวแบบไม่โง่ จะสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดๆก็สัมพันธ์ไปแบบไม่ ไม่โง่ไม่หลงเข้าไปยึดเข้าไปติด ไม่โง่นี่ก็คือไม่โง่เข้าไปยึด ไม่โง่เข้าไปติด เรียกว่าไม่หลง มันจะมีกายมีจิตอยู่ก็มีแบบไม่มีแบบไม่โง่กับกายไม่โง่กับจิตไม่หลงกายไม่หลงจิต ไม่ใช่กายแบบไหนก็มาเป็นโจทย์ไปหมดจิตชนิดไหนก็มาเป็นโจทย์เป็นหัวถั่วงอกเป็นโจทย์อยู่อย่างนั้น ดิ้นรนหาคำตอบใส่ให้กับมัน มันโง่ มันหลงมันโง่ มันจะไปเอาเหตุเอาผล มันมันโง่ ถ้ามันเลิกโง่เลิกฉลาดมันก็หมด ต้องแบบไม่ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็ละแบบไม่ มันจะได้ไม่มัวแต่เป็นโมหะตัณหาอุปทานสิงสถิตอยู่ในธาตุ เห็นดินก็หมดแต่ในดินเห็นน้ำก็หมดแต่ในน้ำสัมผัสอากาศก็หมดแต่ในอากาศ มัวแต่ตัณหาอุปทานโมหะสถิตอยู่ในธาตุ สรรพสิ่งก็แบบไม่นั่นแหละมันจะได้ ไม่เกาะไม่ยึดไม่หลงซ้อนเข้าไปในสรรพสิ่ง แบบไม่ยึดแบบไม่ติดแบบไม่คล้องไม่คาแบบไม่หลง ไม่เนี่ยแบบไม่หลง ไม่เนี่ยแบบไม่ยึด มันจะไม่ยึดไปเอง ถ้าแบบไม่แล้วมันก็มันจะไม่ยึดของเขาไปเอง ไม่คาไม่คล้องไปเอง แต่จิตชนิดไหนก็ท่ามกลางไปแบบไม่เลย ในทุกชนิดของจิต แล้วมันจะไม่คล้องไม่คาในลักษณะของจิตทั้งหลายไปเอง ไม่ใช่ร่วมด้วยช่วยกันตกกระไดพลอยกระโจน ตามจริตไปเรื่อยๆไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นก็อยู่แบบโง่ๆอยู่แบบหลงๆ จะธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาก็แบบไม่เลยมันจะได้ไม่หลง มันก็ทั้งธรรมดาหรือไม่ธรรมดา ปกติไม่ปกติ ทีนี้มันก็จะสละออกละ ไม่งมกายไม่งมจิตไม่งมในสรรพสิ่ง สว่างสวยออกออกจากความสว่างสวย ไม่ใช่แค่สว่างออกจากความมืดมันสว่างแล้วก็ออกมันกระทั่งจากความสว่างเอง สว่างไปแบบไม่ ตื่นแบบไม่โพร่งแบบไม่ คลายก็คลายไปแบบไม่ คลายออกจากการคลายอีกอย่างนี้ เบาก็เบาไปแบบไม่เมื่อมันคลายออกจากหนักมาแล้วมันก็เบา เดี๋ยวเบาจากกายเบาจากจิตแล้วก็เบาไปแบบไม่ เบาไม่เอาเบาเบาทิ้งเบา มันก็หมดแหละ แบบไม่อย่างเดียว จะรู้ว่าที่มันซึมอยู่ซึมอยู่ซึมอยู่นี่มันอะไรก็มันไม่ไหม้อะ มันเข้าไปมุ่งแบบไม่รู้ก็เลยว่ากำลังมุ่งอยู่แล้วมันซึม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 แช่ซึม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  มันกำลังมุ่งเข้าไปอยู่ มันก็ซึม อย่างนี้ก็เรียกเป็นความหลงหลงแบบเนียนมาก หลงแบบไม่สามารถจะรู้ว่าหลงมันเนียนมาก ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้แล้วว่ากำลังหลงอยู่ไอ้ที่ซึมซึมอยู่ ธรรมดาธรรมดาอยู่บ้างเฉยๆอยู่บ้างอย่างเนี้ย ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยว่ากำลังหลงอยู่ เพราะที่แช่อยู่มันก็ไม่บอกตัวมันเองแล้วว่ามันหลง แต่มันก็หลง จะพูดจะจาจะคุยจะสนทนาอะไรกันก็แบบไม่ดีๆแบบไม่โง่แบบไม่หลง มันจะไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปติดในการเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์ทั้งหลาย นั่นแบบแล้วแล้วไป แบบหลุดไปพร้อมแบบพ้นไปพร้อม ไม่ไม่ใช่มัวแต่มาดัดจริตทำดีทำไม่ดีอะไรอยู่ ไม่หลุดไม่พ้น ทำดีแล้วยังโง่ยังหลงอยู่ ก็ฟัดก็เฟียด ไม่ดีก็ยิ่งโง่หนักเข้าไปอีก เพิ่มทุกข์เติมทุกข์โดยใช่เหตุ ไม่ควรจะเป็น แบบไม่ดีๆ ไม่ใช่พฤติกรรม ไม่ใช่มุ่งสร้างพฤติกรรมแบบไม่ดีๆ อันนี้มันตัดไปกระทั่งสมาธินะไม่เนี่ย ทำกลางนิ่งก็แบบไม่ทำกลางสงบก็แบบไม่ มันจะไม่โง่เกี่ยวกับเรื่องสมาธิอีก หลงพึงพอใจหลงแช่ มันตัดความหลงมันกระทั่ง สมาธิ ความนิ่งระดับไหนก็ตามที ที่ดูเหมือนกับมันจะค้านกับอนิจจังทั้งหลาย แล้วดูเหมือนกับว่ามันจะยึดได้อะไรเนี่ย ตัดให้หมด ถ้ามัวแต่นิ่งอยู่มันก็ไม่หลุดไม่พ้นหรอกมันก็คานิ่งอยู่อย่างนั้น เนี่ยธรรมดาแล้วก็ธรรมดาไปแบบไม่มันจะได้ไม่หลงมันก็ทั้งธรรมดา ไม่ใช่ตกกระไดพลอยกระโจนรู้ว่าตามน้ำธรรมดาก็ธรรมดาก็มันไปอย่างนั้นเราหลงมันเป็นความหลงบางๆหลงอ่อนๆโมหะอ่อนๆโมหะบางๆกับสภาวะกับสถานการณ์ แต่นั้นปกติอยู่ปกติอยู่หรือว่าธรรมดาธรรมดาอยู่ก็ไม่มีข้อยกเว้น ไม่ธรรมดาไปแบบไม่ มันจะได้เกลี้ยงเกลามันจะได้หมดจด หมดโมหะหมดตัณหาหมดอุปทานซ้อนในสภาวะจิต ไม่ว่าจะสภาวะจิตชนิดกลางๆหรือสภาวะจิตชนิดขึ้นชนิดลงชนิดบวกชนิดลบ ชนิดหยาบชนิดละเอียดไม่มีข้อยกเว้นตัดให้หมด ไม่ต้องเอา ทำไมมันก็ไม่เอาเองในไม่นั่นแหละทำกลางไปแบบไม่ อย่าติดลม อย่าติดใจ อย่ามัวแต่ตกกระไดพลอยกระโจนไปตามสภาวะลักษณะสถานการณ์จิต มันต้องทิ้งทุกแบบแหละ แบบไหน อย่างไรต้องทิ้งทุกแบบไม่ใช่ไปเอาแบบไหนมาเป็นประมาณ ไม่ก็คือไม่เราตัดเลย ตัดทุกแบบแม้กระทั่งตัวมันเอง ก็ไม่ นั่นแหละไม่หลง เปิดตาลืมตาก็เปิดไปแบบไม่นั่นแหละ ทำกลางเห็นรู้ได้ยินได้ฟังก็ทำกลางไปแบบไม่ของสัมผัส <coughs> มันก็จะไม่หลงไปเอง ไม่มัวแต่ตามน้ำตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตกอะไรเพอกระโจนอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ดีก็ดีด้วยไม่ใช่ไม่ดีก็ไม่ดีด้วย บ้า จุดติด ยุขึ้น ดีก็แบบไม่มันจะได้ไม่ติดดี ดีไปแบบไม่อะไรกับอะไร อย่างนี้มันไม่ติดดี ไม่ดีก็แบบไม่มันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่ทั้งไม่ดี จะเลิกไม่ดี จะเลิกไปเองเลิกไม่ดีไปเอง มันก็เลิกเองเลิกไม่ดีไปเองถ้าไม่ดีก็ไม่ดีไปแบบไม่ไม่อะไรกับอะไรมันก็เลิกเลิกที่จะไม่ดีไปเอง เลิกหลงที่จะไม่ดีไปเสียเองในที่สุดก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะหลงดีหลงไม่ดีมันก็บ้าพอกัน มันก็ยังบ้าอยู่ยังหลงอยู่ สัจธรรมดั้งเดิมแท้เนี่ยทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าดีแล้วไม่ดีอยู่แล้วมันไม่ใช่ดีไม่ใช่ไม่ดีอยู่แล้ว ไม่มีความหมายว่าดีแล้วไม่ดีอยู่แล้วทั้งหมด ไม่ใช่พฤติกรรมแล้วก็ไม่จัดว่าเป็นพฤติกรรมอะไรทั้งนั้น ทำไมแล้วมันก็จะไม่ไปเองไม่เทไม่ทั้งดีไม่ทั้งไม่ดีมันจะไม่เป็นทั้งดีไม่เป็นทั้งไม่ดี มันก็ไม่เป็นทั้งกลางๆมันก็จะไม่เป็น มันจะไม่หลงไปเอง ทั้งไอ้ ดีไม่ดีแล้วกลางๆก็ตามทีก็จะไม่หลงไปเองทั้งหมดหมดจดหมดจด หมดโมหะหมดอุปทาน หมดหลง อันนี้ยังมาเอานิ่งเอาไม่นิ่งอยู่มันก็ยังหลงอยู่ นิ่งแบบพึงพอใจนิ่งแบบเพลินนิ่งแบบแช่มันก็หลงนั่นแหละหลงหมด ต้องทำกลางไปแบบไม่เลยนิ่งก็ไม่ไม่นิ่งก็ไม่ไม่ใช่การเอาทั้งสองอย่าง สงบก็ไม่ไม่สงบก็ไม่ทำกลางไปแบบไม่ไม่ใช่การเอาทั้งสองอย่างทั้งความสงบและความไม่สงบ เหมือนกันทุกสิ่งอย่างในนอกลักษณะธนการ ไม่ใช่การที่จะเอาซ่อนเข้าไปในธนการลักษณะเหล่านั้น ปลงให้หมดตัดให้หมด หนึ่ง ก็คือไม่บ้า ตามตัวเอง ไม่บ้าตามคนอื่น แต่นี่มันชอบโดนสองกระทง บ้าตามของตัวเองไม่พอก็บ้าตามของ